เก็บเกลืองคู่ครับ คุ้มค่ามาก เนาะ ปลาซิวน้ำเข้าครับตัวใหญ่ครับ สวัสดีครับ พ่อแม่น้อง พบกับเกโบเหมือนนะครับพี่น้องครับ คลิปนี้จะพาพี่น้องไป ดักปลาซิวที่ว่าหมายไว้ เมื่อคลิปที่แล้วครับเนาะว่าที่ไปดักกุ้งได้เจอปลาซิวได้ปลาซิวหลังสุดท้ายเนาะ ได้ปลาซิวนักปลาซิวน้ำเข้าครับพี่น้องวันนี้เราจะ ไปดักปลาซิวน้ำเข้ากันดักไม่วันแล้วไม่แรงกันไปใจเลยครับตอนนี้สิบโมงป่ายครับเอาไปดักปั๊บไม่แรงสักสี่โมงห้าโมงเขาก็มาใจเพราะว่ามันจะได้นักมาได้นักเนาะพี่น้องเนาะจะได้ก็ติดตามนะครับครับผมติดตามไปกันครับไปตามไปกัน โอ้ย โอ้น้ำลึกพี่น้องเอ้ย วันนั้นเยอะ ปลาซิวนักอยู่ โอเคครับเดี๋ยวไว้ดักเนาะ สองหลังแรกครับพี่น้องไป ต้องหาทำเลไป มันต้องมันหายใจหน่อย อันบ่ได้ปลาซิวมันตายเนาะน้องเนาะ ต้องมันหายใจ โอเค โหครับ เออหลังที่เจ็ดแล้วเนาะหลังที่เจ็ดเนาะ โอ้กว่าจะพ้นน้ำลึกมาได้ไปน้องเฮ้ย หลังที่เจ็ดบุ๋ม เตรียมสองลังแซมลังครับ หลังที่แปดครับพี่น้อง บุมโพนี่เนาะ บุมโพบุมโพ เก้าพี่น้อง ยี่สิบเก้า หลังที่สิบครับพี่น้องสุดท้ายครับ เอาลงจะเที่ยว โอเคครับเรียบร้อยดักมาแล้วสิบหลัง ไม่แรงมาลุ้นกันครับว่าป่าซิวมันจะได้ นักมาดักเนาะพี่น้องเนาะ ไปครับประเดี๋ยวนี้ก็ค่ำพอดีครับเอาเลิกการเลิกงานแล้วครับ ไปใจป่าซิวด้วยกันครับที่ดักไว้ในเจ้าครับผมไปไปก่อน ลุ้นด้วยกันครับว่ามันจะได้นักมาได้นักหรอไปเดี๋ยวมาถึงที่ครับบรรยากาศจำเย็นครับ วิวทิวทัศน์พอได้ครับสวยงาม ห้อมดอยครับห้อมดอย เหมือนครับ มหาแยกออกจากกันนะครับพี่น้อง ลุ้นหลังแรกครับพี่น้อง มีวันนอกปลาซิว แมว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 ไม่ได้สักตัวพี่น้อง ได้แค่กุ้งหรอ ไอ้อย่างปลาซิวผมมีมีกุ้งหรอไม่หวานกุ้งกับเข้าก่อน น้อยเดียวครับ กุ้งพี่น้อง เรียมแปดหลัง โอเคปลาซิวครับพี่น้องเฮ้ย ได้แล้วเฮ้ย โอเคเลยผ่าน อย่างนี้โอเค เอาพี่น้อง หลังที่ห้าครับ โอ้พอได้ครับหลังที่ห้าแหมกุ้งของพี่น้อง ถึงกุ้งถึงป่า ใช้ได้เลยด้วย โอเคครับ กุ้งไม่วันกับเข้าเนาะ ถ้าดักไม่คืนหนึ่งปานไหนนี่ ห้าหลังแนมลึกครับเดี๋ยวผมจะ ไว้ไปเอาจะได้มาสรุปพอกันครับเนาะเพราะว่า มันจะไปก่อยน้ำลึกด้วยครับ โอ้ โอ้น้ำลึกพี่น้องเฮ้ย ก็ได้อยู่ครับ ที่หลังนึงเล่นนักมาแหวหลังนี้ เฮ้ยเดี๋ยวจะเอาเทแล้วก็อย่ารวบล้อมพอเนาะ โอ้โหปลาซิวนะพี่น้อง นี่แหละครับปลาซิวน้ำเข้าพี่น้อง เทเลย ถ้าได้หลังนี้ยังอีกูหลังกับโฮมันเลยกะ เรียมสามหลังครับ ครับผม โอเคครับ สรุปแล้วครับพี่น้องสิบหลัง ได้เยอะมากครับ เก็บเกลืองคู่ครับ คุ้มค่ามาก เนาะ ปลาซิวน้ำเข้าครับตัวใหญ่ครับ ครับผม ดักแม่วันนี่กระจายสูตรอาหารเดียวกันครับสูตรอาหารคือสูตรอาหารดักกุ้งนะครับเนาะ แล้วก็ดักแม่วันนี่จะได้กุ้งเออได้กุ้งน้อยกว่าป่าครับ ได้ป่าเยอะถ้าเขาอยากกินป่าเขาก็มาดักแม่วัน แต่ถ้าเขาอยากกินกุ้งก็ดักแม่คืนครับ เอาไปน้องเนาะ โอเคจะได้ก็คลิปนี้อย่าปิดคลิปไว้ที่บรรยากาศ ห้อมร้อยนะครับ ก็ขออย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ และก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้เกโวได้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับพี่น้องเนาะขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ